สวัสดีครับ ก็ ใน part นี้นะครับก็จะเป็น shortest path model นะครับ transport model เนาะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการทำใน Excel แล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ฟังก์ชัน Excel Solver เข้ามาช่วยในการหาคำตอบด้วยนะครับ หน้าตาของตัว shortest path นะครับ นะ นักศึกษาอาจจะเห็นว่ามันทำไมหน้าตามันเปลี่ยนไปจากครั้งที่เคยสอนสอนที่มันจะเป็นการนั่งพิมพ์เอาแล้วก็เชื่อม สูตรเอานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราพัฒนาตัว ตัวโมเดลให้มันให้มันเหมาะสมขึ้นมาระดับระดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหน้าตาแปลกๆหน่อยแต่ว่าพื้นฐานการ การทำเหมือนกันนะ ถ้านักศึกษาถนัดแบบเดิม นั่งไล่ทำ constraint นั่งไล่ผูกสูตร ดี วี โอ บี เจ อะไรพวกนั้นถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับ สุดท้ายจะได้คำตอบเดียวกันนั่นแหละนะครับ แต่พอดีว่าอันนี้เป็นโมเดลที่ ต้องขออนุญาตกล่าวถึงท่านอาจารย์สรวิทย์นะครับ อาจารย์ ที่บางมดนะครับ พระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ นะ ก็หยิบยืมท่านอาจารย์มาใช้นะครับ มาใช้ในการเรียนการสอนนะครับ ท่านก็ คิดโมเดลตัวนี้ขึ้นมานะครับ นะ ก็เลยเอามาใช้ต่อนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะสอนการใช้ให้นะครับสำหรับโมเดลตัวนี้นะครับ ในครั้งที่แล้วเราพูดโจทย์นี้ไปเนาะ shortest path โจทย์นี้ก็คือ จะวิ่งจากจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่เก้าเนี่ยจะไปเส้นทางไหนดีให้มีระยะทางสั้นที่สุดนะครับ อ่าแล้วเราก็พูดตัวทฤษฎีตัว shortest path ไปแล้วนะครับ อันนี้คือตัวโมเดลที่ ที่เขียนออกมาได้นะนี่ถ้าเขียนออกมาได้ ครั้งที่แล้วสอนการเขียนไปแต่ไม่ได้เขียนให้ดูทั้งหมดนะครับ มันเยอะ อันนี้คือถ้าเขียนออกมาได้ก็จะเป็นลักษณะหน้าตานี้นะครับ เป็นแบบกระจายนะครับ ไม่ใช่ตัว math model แบบ แบบมาตรฐานที่เป็นตัวย่อนะครับ มีแบบกระจายให้เห็นหมดเลย นะครับ ด้านบนนี่คือ โอ บี เจ นะครับ นะด้านนี้ก็คือ ตัว constraint เงื่อนไข หรือว่าตัว subject to หรือ เอส ที นั่นแหละ นะครับ ก็จะเห็นว่า node ที่หนึ่งจะค่าขวามือจะเป็นลบหนึ่งเห็นไหม node สุดท้ายค่าขวามือจะเป็นบวกหนึ่งแล้วก็ระหว่างทางในการวิ่งนี้เป็นศูนย์หมดนะครับ จุดที่ผ่านนะครับ อ่ะ ทีนี้ จากตัวตารางนะครับ ก็จะเห็นว่าด้านบนนี้เนาะ ซูมให้ดูก่อนแล้วกัน ด้านบนนี้ฮะช่องเขียวนะครับ เราเอาไว้ตั้งตัว โอ บี เจ นั่นเองนะครับ นี่ โอ บี เจ เดี๋ยวเราจะตั้งสูตรในช่องเขียวนี้นะครับ แล้วก็เราต้องมีการคีย์ข้อมูลจากโจทย์ลงไปนะครับ ในสามช่องนี้ จาก i ไป j ก็คือ จากจุด ใดไปถึงจุดใดเป็นระยะทางเท่าใดนะครับ ส่วนช่องผ่านไม่ผ่าน ดี วี นะครับ สีเหลืองแนวยาวนี้นะครับ ก็คือช่องที่จะมีคำตอบออกครับว่าเลือกไปหรือไม่ไปออกศูนย์กับหนึ่งนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้น ดี วี ตรงนี้เดี๋ยวเราจะตั้งเป็น binary แน่นอนนะครับ นะทั้งหมดมี สามสิบสอง ตัวแปรนะครับ นะ อันดับแรกกรอกข้อมูลลงไปก่อน การกรอกข้อมูลก็ต้องไล่ตามเส้นทางที่เกิดขึ้นจากโจทย์นะครับ วิธีไล่ก็ดูเลยครับ จุดที่หนึ่งไล่ไปเลย ไปไหนได้บ้าง หนึ่งไปสอง หนึ่งไปสาม หนึ่งไปสี่ นะครับ คุณก็ใส่เป็นตัวเลขไปเลยครับ หนึ่ง ไปสอง ได้ระยะทางคือสามนะ หนึ่งไปสี่ได้ระยะทางคือ อ่าโทษทีหนึ่งไปสามเนาะ ได้ระยะทางคือ เจ็ดนะครับ แล้วก็หนึ่งไปสี่ก็คือเก้า อย่างเงี้ย แล้วก็เริ่มสองนะ สองไปหนึ่งเป็น ระยะทางก็คือสามเหมือนกัน นะครับ สองไป สาม ระยะทางก็เป็นสาม นะครับสองไปห้า ระยะทางก็เป็นสิบเจ็ดนะเดี๋ยวเนี่ยอันนี้นักศึกษาคีย์ลงไปก่อนต้องคีย์ตรงนี้ต้องไงก็ต้องเสียเวลาคีย์ระยะทางนะครับแต่ผมขออนุญาต copy ตัวเลขที่เคยคีย์ไว้แล้วเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ การตัดภาพ ฟึบ โอเคแป๊บหนึ่ง รู้สึกจะอ่า copy มาไม่ครบ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปเอาข้อมูลมาก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคเราได้ข้อมูลมาครบแล้วนะครับแปลข้อมูลมาครบแล้วตะกี้อาจจะ อ่า copy ข้อมูลมาไม่หมดนะครับ ก็ ตอนนี้เราใส่ตัวเลขครบแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมา ตั้งนะครับผูกสูตรไว้รอนะครับเดี๋ยวใช้ solver โอ บี เจ ก่อนแล้วกันนะครับ โอ บี เจ อ่าถ้าคุณดูจากที่เราเขียนเนาะส่วนนี้ข้างบนเนี่ย min เนี่ย อ่ะมันก็คือ สาม เอ็กซ์ หนึ่งสอง บวก เจ็ด เอ็กซ์ หนึ่งสาม บวก เก้า เอ็กซ์ หนึ่งสี่ ไอ้สาม เจ็ด เก้า สาม สาม สิบเจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สอง แปด เลขข้างหน้านี่คือตัวนี้ระยะทางนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ช่องนี้จริงๆมันก็คือ x หนึ่งสอง x หนึ่งสาม x หนึ่งสี่ นั่นแหละนะครับแต่ก็เราตั้งไว้ นะครับเป็นช่องเปล่าๆเพราะเดี๋ยวเราจะให้คำตอบมันออกเพราะฉะนั้น จริงๆมันก็คือการจับสามคูณช่องนี้ก็คือ x หนึ่งสอง บวกกับเจ็ดคูณ x หนึ่งสาม บวกกับเก้าคูณ x หนึ่งสี่ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราใช้ ในช่อง min z นะครับที่เราจะตั้ง โอ พี เจ เราใช้สูตร sum product ได้เลยนะครับ sum product sum product คุณก็เลือกระยะทางเลยนะครับ อีกอันหนึ่งคุณก็เลือกช่องนี้ นะครับเดี๋ยวมันจะจับคูณกันและ sum ให้อัตโนมัติเสร็จแล้วแค่นี้ min z ตั้งเรียบร้อย นะครับ sum product สองช่องนี้นะครับ อ่ะทีนี้ไอช่องสองช่องนี้นะฮะเส้นทางวิ่งออกจากจุดวิ่งเข้าจากจุดทั้งเก้าจุดเนี่ย มันคืออะไรมันคือช่องที่จะเอาไปเขียนตัวเงื่อนไขนั่นเองนะครับ ในนี้มันมีสูตรผูกไว้แล้วเราอย่าไปแตะต้องอะไรละกันมันใช้สูตร if ผูกไว้ในนี้แล้วนะครับเรียบร้อย นะครับวันนี้ก็จะเป็นความ ง่ายขึ้นอีกระดับหนึ่งที่เราไม่ต้องมานั่งทำตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาสรุปข้างล่างให้นิดหนึ่งว่า รวมวิ่งออกกับรวมวิ่งเข้าต้องสรุปตรงนี้ก่อน ครับ รวมวิ่งออกกับรวมวิ่งเข้าอันนี้โทษทีฮะมันจะมีแค่เข้าลบออกอนุญาตลบช่องนี้ออกนะ รวมวิ่งออกนะครับก็คือสีชมพูนี้นะครับอ๋อ หนึ่ง อ่ะพอดีรวมวิ่งเข้ามันไปซ่อนอยู่อ่ะรวมวิ่งออกกับรวมวิ่งเข้านะครับ รวมวิ่งออกก็เดี๋ยวเราจะซัมนะรวมก็คือจับซัมให้หมดเลย รวมวิ่งออกของ ช่องนี้นะเส้นทางโหนดที่หนึ่งรวมวิ่งออกก็คือ นี่ฮะรวมวิ่งออกเส้นทางโหนดที่หนึ่ง นั่นก็หมายความว่า แถวนี้เลยทั้งแถวจับมันซัมให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นช่องนี้รวมวิ่งออกนะครับเราจะใช้สูตร sum กด auto sum ก็ได้ อ่ะแล้วผมก็ลาก นี่นะ ฟึบแค่นี้นะของเส้นทางที่หนึ่งกด enter ครับ นี่คือ รวมวิ่งออกของเส้นทาง จุดที่หนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้คุณลาก auto fill ได้เลยครับทำช่องเดียวพอ นะครับ ส่วนรวมวิ่งเข้าอ่า มันก็ต้อง sum เหมือนกัน ทีนี้มันจะเป็นช่องไหน มันจะเป็นช่องฝั่งนี้ครับรวมวิ่งเข้าก็จะเป็นของเส้นทางที่หนึ่งเหมือนกัน นะครับ ถึงแค่นี้นะอ่าก็กด enter นะครับ เสร็จแล้วคุณก็ auto sum ในช่องที่เหลือได้เลยนะครับโอเค ทีนี้ช่องถัดมาเขาบอกว่าให้คุณทำเข้าลบออกผมอธิบายนิดนึงรวมวิ่งเข้า รวมวิ่งเข้าคือตรงไหนฮะ รวมวิ่งเข้าถ้าจะเทียบกับสูตรคือตรงนี้ฮะ รวมวิ่งเข้า นี่ครับ นี่คือก้อนเนี้ยก้อนหน้าเนี่ยที่เราเคยเขียนเนี่ยนี่คือรวมนี่คือวิ่งเข้า นี่คือวิ่งเข้านี่คือวิ่งเข้า นะฮะของโหนดที่หนึ่ง ก็คือช่องนี้นี่เห็นไหมนี่รวมวิ่งเข้าของโหนดที่หนึ่ง อ่าโทษทีนี่รวมวิ่งอ่ารวมวิ่งเข้าอยู่นี่นะช่องสีเขียวรวมวิ่งเข้า นี่คืออันนี้ ถ้ารวมวิ่งออกคือก้อนหลังนี้ อ่ะ ของโหนดที่หนึ่งเข้ากับออกเดี๋ยวคิมเขียนออกก่อนนะแล้วค่อยเข้านะครับโทษทีอันนี้สลับนิดนึงอาจจะงงหน่อย แต่นี้เข้าอันนี้ออก เข้าก็คืออันนี้สีเขียวออกก็คือสีส้มนั่นเองนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วจับมันลบกันครับ เพราะว่าต้องจับเข้าลบออกนะครับ มันถึงจะได้ค่า อ่า มันถึงจะเป็นโมเดลทั้งชุดนี้ ถ้าคุณจับเข้าลบออกแล้ว คุณจะได้สมการทั้งแถวนี้เลย นี่ นี่คือสมการทั้งแถวนี้ก็คือเท่ากับเข้า ช่องมันเล็กไปหน่อยเลือกยาก เท่ากับเข้าก็คือช่องนี้เนาะ เลือกไม่ได้อีกก็เป็น F สามเก้า พิมพ์มาก็ได้ครับ F เท่ากับ F สามเก้า นะครับ ลบด้วย อันนี้เลือกได้ปุ๊บ F สาม คุณจะได้ท่อนนี้แหละ ถ้ามาช่องนี้นะครับ ขอเปลี่ยนเป็นสีอื่นแล้วกันเดี๋ยวงงเสร็จแล้วทำไง ใส่ช่องเดียวแล้วก็ auto fill เลยนะครับ มันก็จับลบกัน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 ทุก node นะครับ อ่ะ ทีนี้ค่าขวามือครับ อาร์ เอช เอส คือ right hand side ค่าขวามือ ค่าขวามือของ node ที่หนึ่งต้องได้ลบหนึ่งพิมพ์ อันนี้พิมพ์มาเลยลบหนึ่งนะครับ สุดท้ายตรงนี้ต้องหนึ่ง นี้ระหว่างทางต้องเป็นอะไร ศูนย์ตามทฤษฎีนะ อันนี้ตามทฤษฎี อ่ะ โอเค นี่คือ shortest path ที่ผูกสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เข้าไปที่ data solver ครับ เข้าไปตั้งเลย เราต้องการ min นะครับ ตั้ง min ไว้ก่อน อ่ะ โอ บี เจ ช่องไหน ก็ช่องนี้ครับ ซี หนึ่ง ต้องเป็นระยะทางต่ำที่สุดนะครับ ตั้งเป็น min นะครับ by changing cell ก็คือค่า ดี วี หรือตัวแปรที่เราอยากรู้ มันก็คือช่องนี้ทั้งหมดเลย สามสิบสอง ตัวเนี่ยลากเลยนะครับ เงื่อนไขครับ เงื่อนไขที่หนึ่งอ่ะ ดี วี ของคุณทั้งหมดต้องเป็น binary ตั้งนี้ก่อนเดี๋ยวลืม ต้องเป็น bin กด add เข้าไป เงื่อนไขถัดมา เข้าลบออกนะครับ ฝั่งซ้ายจะต้องเท่ากับ เข้าลบออกฝั่งขวา นี่นะ จบ นี่คือเงื่อนไข add สองตัว เข้าลบออกฝั่งซ้ายเท่ากับเข้าลบออกฝั่งขวา เราดึงยาวเลย นั่นคือก้อนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนไอ้ binary ตรงนี้ก็คือก้อนนี้ เวลาเขียนก็คือต้องกำหนดด้วยนะว่าตัวแปรทั้งหมดเป็น binary นะครับ นี่ตั้งแค่นี้เองเงื่อนไขนะครับ ก็ลองกดโซดูออกแล้วนะครับ ก็จะได้คำตอบ สิบเจ็ด เท่ากับที่เราเคยลองทำด้วยแมนนวลเนาะที่เฉลยอยู่ในนั้นนะครับ ที่ผมบอกไปแล้วนั่นแหละคือคำตอบ สิบเจ็ด วิ่งไปทางไหนบ้าง อ่ะ ทีนี้คุณมาดูนะครับ รันออกแต่ดูผลไม่เป็นนี่ก็มาตกมาตายตอนหลังไม่ได้นะครับ วิ่งไปทางไหนบ้างนะครับ คุณก็ดูที่มันออกเลขหนึ่ง แสดงว่าจากจุดเริ่มต้นนะครับ หนึ่งจะวิ่งไปสองเป็นระยะทางสามมันเลือกเส้นนี้ นะครับ ผมลองเขียน เส้นทาง นี่หนึ่งไปสอง นะครับ สวยเอาใหม่ ใช้ไอ้ตัวนี้ดีกว่าอ่ะ หนึ่งไปสองนะครับสองไปไหนต่อ สองไปสามฮะเพราะมันขึ้นเลขหนึ่งตรงสองไปสาม สามไปไหนต่อไปดูเลขสามเลยครับสามไปหก นี่หกไปไหนต่อกระโดดไปหกเลยครับหกไปเจ็ด นี่เจ็ดไปไหนต่อเจ็ดไปเก้า นี่ครับนี่คือเส้นนี้เหมือนที่เราเขียนตะกี้แหละรวมกันระยะทางได้สิบเจ็ด นี่คือ จุดหมายปลายทางของเรา นะครับ นี่ หนึ่งสองสามหกเจ็ดเก้า นะครับไม่วิ่งกลับ อ่ะ โอเคนี่คือ shortest path นะครับการหาเส้นทางที่สั้นที่สุดในการ วิ่งขนส่งมันเอาไปประยุกต์ได้หมดนะทั้งใช้รถใช้ มอเตอร์ไซค์ใช้อะไรก็ได้หมดแหละครับ นะ แต่อย่าลืมว่าที่ผมสอนเป็นเบื้องต้นที่ยังไม่ได้บวกเงื่อนไขเรื่องของการบรรทุก นะครับหรือว่าจะเป็นเงื่อนไขของงบประมาณในการใช้น้ำมันอาจจะห้ามใช้เกินเท่านั้นเท่านี้ นะครับ หรือเงื่อนไขของ น้ำหนักปริมาตรยังไม่ได้ใส่ไปเลยนะครับขีดจำกัดของตัวรถยังไม่ได้ใส่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทำจริงๆโจทย์จริงๆก็ต้องใส่พวกนี้เข้าไปด้วยนะฮะเพื่อให้ให้แบบจำลองหรือโมเดลมันมีความสมจริงมากขึ้นนะครับเราไปใช้ประโยชน์จริงๆได้ นะครับ อ่ะโอเคนี่ก็คือ Shortest Path ก็จะจบแค่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะ ต่อด้วย ที เอส พี หรือ Traveling Salesman ซึ่งพื้นฐานถ้า Shortest Path เข้าใจแล้วเนี่ย ที เอส พี มันต่อยอดไปอีกหน่อยดี นะครับก็คืออ่ะบอกไว้นิดนึงก็ได้ Shortest Path วิ่งไปไม่กลับรถหนึ่งคัน พิจารณาการบริหารจัดการรถแค่หนึ่งคัน ส่วน ที เอส พี วิ่ง รถหนึ่งคันเหมือนกันกับ Shortest Path แต่ไม่เหมือนตรงที่วิ่งไปแล้วทำไมกลับด้วย จัดเส้นทางการกลับให้ด้วยโดยที่จะไม่กลับทางเดิม และระยะทางต้องสั้นที่สุด นี่คือ ที เอส พี หรือ Traveling Salesman Problem เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใน ที เอส พี นะครับครั้งนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับก็ ไม่ยากจนเกินไปสำหรับ Shortest Path นะเพราะมีโมเดลสำเร็จรูปมาให้บางส่วนแล้วนะครับครั้งนี้ก็สวัสดีครับ